มาเหนือหุ่นยนต์เดินสองขาตัวล่าสุดของ Boston Dynamics โชว์หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้แบบสุดเจ๋ง ทั้งสิ่งกีดขวางที่ซับซ้อน ต้องอาศัยการทรงตัวบนคาน ท้าทายความสามารถของหุ่นยนต์อย่างมาก โครงการพัฒนาหุ่นยนต์นี้เป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยระบบประสาทสัมผัสและการรับรู้ โดยในแต่ละวันหุ่นยนต์ตัวแรกจะถูกฝึกให้วิ่งขึ้นไปบนแผ่นไม้อัดที่เรียงซ้อนกัน กระโดดข้าม วิ่งขึ้นและวิ่งลงบันได ส่วนหุ่นยนต์ตัวที่ 2 จะถูกตั้งโปรแกรมให้กระโดดขึ้นไปบนคานทรงตัว และทำตามขั้นตอนเดียวกับหุ่นยนต์ตัวแรก ซึ่งนับเป็นเรื่องยากที่หุ่นยนต์จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป นับเป็นอีกก้าวของเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่พัฒนาให้มีความใกล้เคียงกับมนุษย์ไปอีกขั้น